สวัสดีครับ <laughs> วันที่เก้าก็มีคนเฝ้าอยู่ข้างบ้าน <laughs> ไอ้นี่ไว้ใจได้ครับเชื่อใจได้ เช้าเช้ามาแบบนี้นะโอ้โหสดชื่นนะครับสดชื่นเพราะอะไรเพราะวันนี้ วันที่เก้าทุกคนพร้อมที่จะก้าวไปพบกับสิ่งที่ดีๆแต่ว่าอาหารเช้าวันนี้ นี่เลยครับ <laughs> โอ้โห นี่เลย อืม <laughs> อะไรรู้ไหมครับลาบเลือด กาแฟ ผักเช่นเคย ของดีๆเช้านี้นะครับ ภรรยาผมเขาไปหามาให้โอ้โหอยากกินมานานแล้วลาบเลือด ลาบเลือดนี่ ที่ตลาดหัวรถไฟครับ มีจำหน่ายแต่ว่าต้องไปเร็วๆนะครับไปช้าหมดก่อน น้ำลายสอ อืม ลาบเลือดวันนี้ ถ้าให้ดี บีบมะนาวสักนิดนึง อืม อืม พริก อืม อ๋อ อืม ไปหารับประทานกันนะครับหากินกันนะครับลาบเลือด ตลาดหัวรถไฟนะครับ กินคู่กับกาแฟ รสชาติไทย ที่ไหนก็ไม่เท่า รสชาติไทยแบบโคราชครับลาบเลือด